สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้เจอกับน้องอัญญานะครับ แต่จะเจอกับพ่อน้องอัญญาแทน ครับ จะมาแนะนำ เทคนิคการทำ มะยงชิดคว้านเมล็ดนะครับ ออกมาสวยงามแบบนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับส่วนตัวนะครับ จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ คว้านมะยงชิดนะครับ มะยงชิดนี่มีคนถามหลายคนเหมือนกันนะครับว่า โอ้ลูกสวยขนาดนี้ซื้อมาจากที่ไหน ก็ที่บ้านปลูกเองนะครับ
Okay.
ส่วนตัวของผมแล้วชอบมะยงชิดคว้าน ที่มีคุณลักษณะ2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ มีความ เป็นเหลี่ยมคมลายสวยงามนะครับ ผมเลือกที่จะ ปอกเปลือก โดยปอกรอบๆอย่างนี้ก่อนนะครับ และเนื่องจากมะยงชิดนี่ มีลักษณะเป็นลูกรักบี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ ปอกอย่างนี้ก่อน ให้มันเป็น สันเงานะครับ แล้วค่อยตามด้วยส่วนที่เหลือ แบบนี้นะครับ กินเนื้อเยอะไปหน่อยนะครับ กินเนื้อมะยงชิดไม่เป็นไร อย่าให้กินเนื้อเราเองก็พอนะครับ โอเค นะ แล้วก็เก็บงานส่วนที่เหลือให้ดีนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว คนที่กินมะยงชิดคว้านเปลือกของเราเนี่ย ถ้า คว้านเมล็ดของเราเนี่ย ถ้าเผลอกินเปลือกเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ย เสียอารมณ์มากๆครับ นี่คว้านอย่างนี้นะครับ คว้านอย่างนี้เลย นะฮะ โอ้ผมจะบอกว่า ใส่ถุงมือนี่ไม่ถนัดเลยฮะ มีดคว้านนี่ก็ซื้อตามตลาดนัดได้เลยนะครับ อันนึงไม่กี่บาทนะฮะ นี่ สาเหตุที่คว้านกินเนื้อเข้าไปนี่ ก็เพราะว่า ใส่ถุงมือนั่นเองนะครับ นี่ถอดถุงมือแล้วโอ้โหคล่องเลยคล่องเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา คว้านเสร็จก็ ค่อยไป ล้างอีกรอบหนึ่งเนี่ยฮะเป็นสันสวยงามเลยนะครับ มันจะเป็นเงาเป็นสันอย่างนี้นะฮะอันนี้กินเนื้อไปหน่อยนะครับอย่าไปดู ดูฝ้าอื่นแทนนะครับเป็นสันสวยงาม จากนั้นนะครับคุณลักษณะที่2ที่น่าสนใจก็คือ มันจะมีสองด้านนะฮะด้านหนึ่งเป็นตูดด้านหนึ่งเป็นปากนะครับ ผมชอบมะยงชิดที่ปากนะครับ กลมๆแคบๆกลมๆแคบๆมันก็จะดู สวยงามนะครับผมก็จะเริ่มคว้านแบบนี้ก่อนนะครับ คว้านแบบว่า เบาๆก่อน ไม่ลึกมากนะครับเอาให้ ปากกลมที่สุด นี่แบบนี้ ปากกลมๆปุ๊บ ด้านปากได้แล้วเราก็ค่อยคว้านลึกเข้าไปข้างใน นะครับ เราจะรู้ว่านอกจากผลมะยงชิดมันเป็น วงรีแล้วเป็นลูกรักบี้แล้วเนี่ย เม็ดมันก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนที่ เนื้อเยอะนะครับ กับส่วนที่เนื้อน้อยส่วนที่เนื้อน้อยหมายถึงส่วนที่เนื้อเนี่ยบางมากนะครับเป็นเม็ดซะส่วนใหญ่ ส่วนนั้นเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ส่วนเนื้อมัน น้อยไง บากไปนิดเดียวมันก็จะอาจจะ ทะลุได้แผลเราเวอะได้นะครับ โอเคคว้านตาม รูปากที่เราอ้าไว้นะครับ ปึ๊บค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งเดียวไม่พอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตูดนะครับฝั่งตูดนี่ก็เหมือนกัน ผมจะเริ่มต้น โดยการบากก่อนนะครับ บากตูดก่อน ตูดก็จะกลมๆเหมือนกันนะครับกลมๆเหมือนกัน ส่วนใครจะเลือกฝั่งไหนเป็นปากเป็นตูดนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบให้ปากเนี่ยอยู่ด้านนิ่มมากกว่านะครับ ด้านตูดเนี่ย นี่เทคนิคนะครับ ผมใช้วิธีกรีด บากร่องมันนะครับเพื่อไม่ให้เวลาดันเม็ดเนี่ย แผลเวอะไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่บากร่องเนี่ยเนื่องจากเม็ดมันเป็นรักบี้นะครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะดัน ตอนดันเม็ดออกตรงกลางมันจะดัน จนกระทั่ง ตูดเนี่ย เลอะเทอะเลยนะครับตูดเลอะเทอะเลยเพราะฉะนั้นไอ้การบากร่องไว้เนี่ย มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้ ตอนดันตูดออกมาเนี่ย ไอ้ตอน แผลที่ตูดมันก็จะเป็นแผลเดียวกับที่เราแหวกไว้นะครับ ก็คือไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ขวานไปนิดนึง คนอื่นอาจจะว่าน่าเกลียดก็ได้นะแต่ผมว่า ผมรับได้ครับแบบนี้อ่ะจากนั้นนะครับคว้านเสร็จแล้ว ก็ทิ่มเลยปุ๊บหลุดออกมาแล้วนะครับนี่คือปากมะยงชิด มีแหวกไปนิดนึงนะครับก็ยังถือว่าโอเค ส่วนตูดก็ยังสวยงามนะครับ ตูดสวยงามไม่ได้มี แหวกแต่อย่างใดนะครับได้แล้วครับมะยงชิด นะครับก็สวยงามนะครับ เม็ดนี่มีเนื้อติดอยู่นะครับก็ ทิ้งไว้ก็เสียดายนะครับกินแล้ว อร่อยครับ จบแล้วครับ ขวานอีกสักลูกครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่เอาไปล้างก่อนครับล้างก่อน โอเค ลูกนะครับ ลูกนี้ก็ ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วนะครับไม่ต้องสร้างภาพแล้ว เราก็ปอกได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่ ปอกคล่องเลยไม่กินเนื้อด้วยนะฮะไม่กินเนื้อมาก ผิวบางก็ปอกได้เลยนะครับเพราะมะยงชิดที่บ้านนี่ หวานมากนะครับหวานเจี๊ยบเลย นะปอกไปอย่างนี้เลย สวยนะครับเป็นสันเลยผมชอบ มะยงชิดควานที่มันเป็นสันนะฮะนี่มันดูแบบวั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 บเป็นสันอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ปอกไป ใหม่นะครับ นี่ โอ้พอไม่ใส่ถุงมือแล้วคล่องเลยนะ สร้างภาพอยู่ได้ตั้งนานนะครับโอเคนี่ โอเคหมดไปด้านนึง นอกจากปอกเร็วแล้วยังปอกดีด้วยไม่กินเนื้อเลยนะครับ ไม่กินเนื้อเลยเนี่ย ผิวสวยเลยสัน เป็นลอนเป็นลอนโอ้ นี่ทำเองชมเองนะครับไม่มีใครชม ทำเองชมเอง ก็ภูมิใจเองนะครับ อย่างที่เรียนนะครับกินเนื้อมะยงชิดได้นะครับอย่ากินเนื้อเรา แต่ถ้าไม่กินทั้งสองอย่างก็ดีนะครับ โอเค ได้มะยงชิดที่มีสัน สวยงามนะครับเก็บงานนิดนึงตรงไหนที่ดูแล้วไม่สวยงามนะครับ อ่ะคราวนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มเลย ปากก่อนครับปาก แหวกก่อน ปากต้องแคบๆนะครับ ผมเคยลองเอาด้านแข็งเป็นปากก็ถือว่า ก็สวยนะครับสวยไปอีกแบบแต่อาจจะดันยากนิดนึงก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเลยนะครับ นี่ปากก็เรียบแล้วเรียบแล้วก็แคบด้วยนะครับ จากนั้นก็เริ่มคว้านเลยครับเริ่มคว้านเลย พอมาถึงส่วนที่ เม็ดมากเนื้อน้อยก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้ระวังนิดหนึ่งเดี๋ยวแผลจะเวอะโอเค พอมาถึงส่วนที่เนื้อเยอะก็เร่งเครื่องเลย เร่งเครื่องได้เลย โอเคเอามาถึง เม็ดเยอะอีกแล้วเอาเม็ดเยอะก็ผ่อนหน่อย ผ่อนเครื่องหน่อย ผ่อนเครื่องหน่อย เพราะเราเดี๋ยวต้องไปคว้านอีกด้านหนึ่งอยู่แล้ว อีกด้านหนึ่งอะเต็มที่ไปเลยนะครับเต็มที่ไปเลยไม่เป็นไร โอเคนะครับส่วนที่เนื้อเยอะเราก็จะพอมองออกนะครับแล้วก็เราก็แหวกไอ้ช่วงนั้นแหละแหวกไปเลย อ้าวเมื่อกี้คว้านตูดก่อนดีกว่า ตอนนี้แหวกก่อนไม่เป็นไรอันไหนก่อนหลังก็ได้ทั้งนั้นนะ ก็อย่าไปซีเรียสกับวิธีการมันมากนะครับ เอาแค่ว่าตูดไม่เวอะปากไม่เวอะก็ถือว่ารับได้ส่วนตัวผมนะครับ
Okay.
ใครอาจจะมีวิธีที่ดีกว่ารับไม่ได้ก็มาแนะนำกันได้นะครับ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ นี่ในส่วนเม็ดหนานี่ด้านนี้เราคว้านเต็มที่ไปเลยนะครับ เพราะว่าด้านนู้นเราคว้านไม่ได้ ด้านนี้เราเต็มที่ไปเลยไม่ต้องกลัวตูด มีปัญหานะครับเพราะว่า เรา แหวกมันไว้แล้วนะครับแหวกตูดไว้เรียบร้อย กว่าจะได้สักเม็ดนะครับ ก็ ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ถือว่า เป็นการทำสมาธิไปในตัว คนไหนใช้มีดคว้านไม่คล่องนี่ ก็ มีเทคนิคนะครับก็ไปฝึกมาครับไปฝึกมานี่ดันปุ๊บ ปากสวยนะครับปากสวยเลยแบนแล้วก็เล็กด้วยนะครับส่วนตูดก็ไม่เวอะนะครับไม่เวอะตูดไม่เวอะ ปากสวยตูดไม่เวอะอย่างนี้กินได้ครับแล้วก็ผิวก็เป็นสันนะครับผิวเป็นสัน กินได้อร่อยเข้าปากเลย โอเคนะครับไปเก็บไว้อีกหนึ่งชิ้นนะครับแช่เย็น แช่น้ำเชื่อมได้ส่วนเม็ดนะครับที่ดันออกมามีเนื้อติดอยู่นะครับเสียดายกินครับ อร่อยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ